สวัสดีค่ะเขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาค่ะมื้อนี้เราพากันมาสับหน่อไม้จ้ะหลายหลายดงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้ะ หน่อไม้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ค่ะ
I need to put the nail in there.
อุปกรณ์ ฮะอุปกรณ์ ถุงมือ
เอา เอาแสงมาหรอบ่
ถุงมือจ้ามามามา เอาหมองไหนกัน
เขามา เอาบัวก็แค่
โอ้ยแสงมันยังหน่อยอยู่พ่นพ่นฟังกัน
นอนนั่งดินจ้ะ
ก่อนที่บ้าวก่อนเขาสิขายหนูไหม
นอนนั่งดิน
เข้ามา
มองได้เยอะๆพี่
มันพอนนอยหน่อยขี้ขัน
พุ่นพุ่นพุ่นนอนใหญ่ฟังพุ่น
มองได้ไง
นี่นี่นี่
อุ้ยพี่น้อง หลาย
เอาถุงปุ๋ย
Ain't been here come back in 4 or 5 years.
ฮะ
No, this is อร่อย this is ฟังพุ่นไปเอาฟังพุ่น
หลายครับ
แตกแล้วเนี่ย
แตกแล้ว
มีความสุขไหมครับ
ย่างเลย
มีความสุขมาก
That side is like
ๆเริ่มพี่น้อง
ไปยังงานพุทธใหม่
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อคุณน้องใหม่
Y'all gonna cut down some bamboo and walk across the
น้องใหม่หลายหลาย
river?
I wish we would have had this recording earlier
โอ้ตาย น้องนางดินจ้ะ
when she came back here, because she was screaming.
Good thing it's shallow, because neither one of y'all are good swimmers.
อู้ ว้า
ที่รักถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยเนี่ย
ว
ที่รักถ่ายรูปให้หน่อยตรงนี้
นี่ได้นี่ได้เดียว
เนี่ยถ่ายรูปให้หน่อยได้กับพี่เกิด
โอ้
โอ้ยมันนอนนอนนอนหน่อยนอนหน่อย
บ่หน่อยได้เนี่ย
อาทิตย์หน้าพอดีมาเอาไปวาง
พอดีเอื่อยนอนนั่งดิน
นอน
นอนนั่งดิน
เขาเอิญนอนนั่งดินหมดนี่
ฟังคุณใหม่กำลังตัด
อู้ หลาย
นั่นบอก
มันสิตัดรอบก่อนเด้
เว้ยโอ้ยไปเอาฟังหน่อย
ไปเอาพวกคุณก่อน
ไปเลย
เนี่ยมันเหลืออยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
Yeah, watch that, Dave.
Yeah.
โอ้ หักบ่หักบ่
ที่รักไปฝั่งโน้นมันแคบบ่อใหญ่
ว้าว
มา
Gotta build a bridge in
หลายค่ะพี่น้อง
bridge over River Kwai.
เดี๋ยว เมื่อย
Baby, I haven't seen you this happy in a long time. <laughs>
Honey, maybe you can jump over the river.
ไอ้ ยะ
They said they're taller on the other side of the river.
อุ้ยหลายค่ะพี่น้องจ๋า พี่ พี่ ว้าว อุ้ยอบอวบอ่อนเนื้อหวานจ้าวันนั้นอบอวบจ้า
What size do you want them? Is it too small?
No, I want small and big.
Okay.
This the small size first. ไหลบ่ไหลบ่นี่นี่แกดูสองอุ้ยหลายค่ะพี่น้อง
Sam?
เนี่ยอันนี้หวานหวานเพิ่งป้องนะ นี่ <laughs> ว้าวหน่อนางดินพี่น้องโอ้ยหลาย You can do that too. มากมากโอ้พี่พี่นอนนั่งดินจ้ะนอนนั่งดินเนาะไม่พี่ล่ะปลาหน่อใหม่หลายค่ะนอนไงบ่ทางนั้นหลายค่ะพี่นอนหน่อยๆจ้ะพี่เห็นปะเนี่ยนี่เนี่ยออเดอร์ไหม
I think you made two piles.
เอาเลยเอาพี่อันนั้นสิพุด
Yeah. Yeah, she put it in a bag.
อ่าโอเค
You got a lot already.
นี่ละมานี่จ้ะหลายค่ะพี่น้องพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวมาแค่นี้นี่จ้ะอู้ดูสิไหมหลาย You got this thing?
ไม่นั่นเหรอ เจ้าก็เหนือตอนล่างบนตอน เอียงเหรอ เหนือตอนบน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกานำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า